ค่ะของมือ
โอ้ยหน้าดิฉันบานชิบหายวายวอดพะยะค่ะฮัลโหลฮัลโหลอีพ่ออีเมียกูบอกราคาดูหญิงมันเท่าไหร่
พันพันหนึ่ง
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันบาท
ลูกชิ้นพันบาท
โอ้ย
ลูกชิ้น
แต่แต่ว่าลูกชิ้นอันนี้แซ่บนะ
บ่ใส่ ใส่กล่องนี่พัน
อืม
อืมใส่กรอกนี่ใส่กรอกเนี่ย
ลูกชิ้นไก่
แพง
ลูกชิ้นไก่เนี่ย
เออ แต่มันอร่อย
อืม อีพ่ออีแม่กูถุงหนึ่ง
อืม แต่เขาก็ขายแพงเกินหรอวะ
หนึ่งพันบาท
แพงอืมมัน
เท่าไหร่โลนึงปะ
มันมันเป็นของไทยไงมันก็สิแพงถึงประมาณสองร้อยกว่าคนสองร้อย
สองร้อยคน อืมเนี่ย
สองร้อย
คน
ก็อันนี้แหละที่มันแซ่บ
นี่ ใช่
อืม
ก็คนไทยเขาก็อยากกินแบบนี้แหละใส่กรอก
เท่าไหร่โล
มันฮอดโลบ่ไอ้ตรงเบิ่งถุงมันเขียนบ่
บ้านเขาก็บ่เสียบ
มันฮอดโลบ่บุ
หนึ่งพันกรัมกับหนึ่งโลนั่นแหละน่ะ
อืม
เท่าไหร่
ตายุงกัด
อ๋อหนึ่งโล
เออหนึ่งโล
อืม
เออ
ไหนมาดูสิคะ
หนึ่งพันกรัมก็หนึ่งโล บ้านเขาถึกถึก
มันเราถึกๆอยู่นี่บ่นี่พัน
หนึ่งพันเนี่ย
กว่าบาทสองร้อยหนูจำไม่ได้สองร้อยเท่าไหร่สองร้อยสองร้อยหกสิบสองร้อยห้าสิบเก้าสองร้อยหกสิบคน
สองร้อยกว่าคน เออ ถ้ามันอยู่บ้านเท่ากันนะไปตลาดตลาดเนาะกิโลหนึ่งกิโลละแปดสิบบาทเจ็ดสิบแปดสิบบาท
ใช่ อืม
แม่นบ่ล่ะ
อยากเนาะ
เออ มันอยากเนาะค่ะ
อยากอืม
ไม่ได้เสียเพิ่มดิน้อง
ตายอด
มันไม่ได้หากินง่ายๆเลยเอาเสียบเพิ่มเสียบเลยน่ะ
เออมันบ่ได้หากินใหญ่ๆ
หนูเปิดถุงไว้น่ะ ผู้ใดอยากกินเสียบเอาเลยเด้อ
อาหารวิเศษพิเศษเอามาเสียบไหมน้องจง
อืม
ฉันจะเสียบไปอยู่เนี่ยน้องหนูนะมา
มันหลายเนาะกินเบิดก่อน
อันก็กินให้เบิดก่อนก็ได้เขาก็ค่อยเสียบไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหนูสิย่างให้กินเรื่อยๆดอก
เออ
บ่แม่นใส่ตันดอกมื้อนี้
แต่ว่ามัน จริงๆจริงจริงจริงๆเราย่างเราก็กินนี่จะมาแซ่บเนาะเอ้
อืม
ย
ยุงกันไร
กูอ่อนซ้อนลูกสิ้น
ยุงกันไร
กิริตท่านไปกิริตกับแพง
อืมจริงหลีกระแพง
เออ ดักแด้กับแพงโอ้อาหารอีสานนี่มีแต่อันแพงๆเด้อพี่น้อง
หากินยาก
มันก็มาไก่เนาะ
หากินยากมันก็มาไกลเออยุงกันแล้วมัน
อืม
ทำใจ
ลายกัดหัวโอ้ยกัดชุหมองชุเกีย
อยากก็ต้องทำใจ
คือบ่กัดฮอดผู้ดักน้ำเฮ้ย
เนียน ไปลอยเยี่ยวในป่ากับกัน
น้องหนูนะบ้าลูกชิ้นไส้กรอกไส้กรอกไก่บ้านเราเนี่ยอร่อยมากมาเบิ่งเร็วๆไปตลาดนัดแม่พาไปกิน
อืม
ไปอยู่ตลาดต้นตาลนั่น
มันมีรถมาขายพุ่นแหล้วแถวบ้านเขาอะนะเออ
อืม แม่น รถมาขายเป๊กๆเพื่อนละ
อืม น้ำจิ้ม
แต่เมื่อใดเขากลับเมืองไทยเขาไปพร้อมกันบนพูดเด็ก
บุยกับบันไทยเมืองไทยกับบันไล
ต้องจองล่วงหน้านะคะ ต้องจองล่วงหน้า ถึงจะได้เจอกัน
อืม
แมนโดนโดนๆเที่ยวเจอเนาะเขาก็จัดรถละ
จะแซ่บบ่พี่น้องอืมลูกชิ้นเนื้ออวบๆอ้าปากอวบเขากินบะเนี่ยกลับกลับเอาเด้อเออปาหนึ่งนาทีพอละหยอกหยอกๆกันเนาะสองนาทีแล้ว
อืม
อืม
หยอกอืม
อืมกินลูกชิ้นยังไงให้มันอร่อย
นอนกินค่ะ
นอนกินค่ะ อืมอ้าวเอาซะบ่เสียงกากิน กินลูกชิ้นยังไงให้มันอร่อยแต่มันกินให้มันสมราคาเนี่ยเนาะ
กินมันเบิดแง่ว่าสั่นอุ้ย
อืม อืมอืม เดี๋ยวกินสิ
ถุงโมเมนต์เลยตัว
ชีวิตไอ้คือกิ้งกือตกสาง
ไอ้จูมีดเขาอยู่ใส่หั่นเป็นต้นน้อยๆไหมคะ
ได้ได้
อื้อหือ
มันอ้วนหมดเลยดิ
อืมหญิงถ้าไม่น้ำจิ้มหวานจะอร่อยมากเลยเนี่ย
เอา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 เฉพาะอันนี้หั่นหั่นเป็นส่วนไอ้ส่วนมันน้ำจิ้มเจียวเขาอุ้ยแซ่บ
ลูกชิ้นไก่ตลาดนัดบ้านเขา
อุ้ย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 
กิโลละสองร้อยคน <laughs> กิโลละเจ็ดเออ
สองร้อยกว่าไปแล้ว
กิโลละแปดร้อยบาท <laughs> ไปซื้ออยู่ตลาดซุ้มแพกิโลละร้อยกว่าบาทนั่นบ่ลูกชิ้นไก่อ่าฮ่ามือกิน กินเมืองกิน เดี๋ยวค่อยไปลดน้ำหนักทีหลังช่วงนี้กินก่อน
อืม
น้อง
Ja, det är inte så långt va?
อืม
อืมเต็มที่
จ้ะบ๊ายบายมันก็เนาะ